ครับมิตรรัก ท่านผู้ชมแฟนเพจช่องใบบุญ ชาแนล พอกันอีกเทื่อหนึ่งครับ ในช่วง เบิ่งอีสานแบบรอบบ้านผ่านเมือง ส่งต่อเรื่องเล่าสู่พี่สู่น้องครับ ยกเอา ประวัติมาเล่า นำเอาเรื่องเก่ามาฝาก ความเป็นไปเป็นมาของ ประวัติบ้านตำนานเมือง เมื่อนี้พาท่านผู้ชมครับ มาเลาะทางเมืองร้อยเอ็ด ก็มีอำเภออำเภอหนึ่งครับที่สิอยาก แนะนำ หรือว่านำพา มิตรรักแฟนเพจท่านผู้ชม ได้ มาทำความหูจักมักคุ้น นั่นก็คือ อำเภอจังหารครับพี่น้อง เมื่อวันที่หนึ่งเมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง กระทรวงมหาดไทยได้แบ่งพื้นที่ อำเภอเมืองร้อยเอ็ด ออกส่วนหนึ่งนะครับ มาตั้งเป็นกิ่งอำเภอจังหาร ก็ด้วย ทางราชการบ้านเมืองครับเพิ่นเล็งเห็น ประโยชน์ที่สิเกิดขึ้นกับประชาชน เป็นหลักครับ เพื่อให้เกิดความสะดวกสบาย ในการติดต่อราชการบ้านเมือง เพิ่นก็เลยได้ขยับขยาย แบ่งแยก การปกครองส่วนท้องถิ่นครับ ออกมาตั้งเป็นกิ่งอำเภอ นำกันหาตำบลครับพี่น้องนั่นก็คือตำบลจังหาร ตำบลดินดำตำบลดงสิงห์ ตำบลปาฝาและก็ตำบลม่วงลาด ซึ่งทั้งหาตำบลเนี่ยครับเพิ่นได้ ตั้ง ที่ว่าการกิ่งอำเภอ อยู่ บริเวณของ เขตตำบลจังหาร และก็ ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ก็มีพระราชกฤษฎีกา แต่งตั้งอำเภอจังหารนี่ครับ ขึ้นเป็นอำเภอโดยสมบูรณ์ และก็อยู่ต่อมา ก็ได้มีการ แบ่งเขตการปกครองเพิ่มขึ้นอีกเป็นแปดตำบลนำกัน นะครับพี่น้อง เพิ่นว่าสถานที่บริเวณแห่งนี้ครับที่ เป็น อำเภอหรือว่าเป็นตลาดจังหารในปัจจุบันนี่ครับ แต่ก่อนแต่เดิม กลุ่มชนหรือว่าผู้ที่อาศัย อยู่ในแถบถิ่นแถวนี้นะครับเพิ่น ได้ตั้งหลักปักฐานอยู่พุ่นล่ะครับทางบ้านเขื่อน นะครับตรงข้ามกับบ้านเล่างิ้วโนนหนองแวงนะครับ ต่อมาก็ได้พักกันเคลื่อนย้ายมาอยู่ในดงป่าม่วง ซึ่ง เห็นว่าเป็นแหล่งอุดมสมบูรณ์ เป็นบริเวณที่ เต็มไปด้วยหมากฟังไก่ อันนี้เป็นชื่อ นะครับไม้อีสานพืชพันธุ์อีสาน ชนิดหนึ่งนะครับตามชื่อเรียกของคนในท้องถิ่นพื้นที่ อยู่ต่อมาก็ได้เกิดโรคระบาดครับพี่น้องเกิดโรคฮาอหิวา โรคบักฮังหรือว่าโรคฝีดาษ บางเพิ่นบางคนเพิ่นก็ว่าแถบถิ่นแถวนี้นะแต่ก่อนมีบักบ้า ผู้ใดกินเข้าไปแล้วก็สิเป็นบ้านะครับแล่นอ้อมบ้านอ้อมเมืองนะครับ อันนี้ผมคิดว่าพี่น้อง ชาวอีสานอยู่ดอกแฟนเพจถ้าเป็นคนอีสานก็สิ พ่อนึก ภาพออกอยู่ครับว่าบักบ้านี่ หน่วยมันก็คล้ายๆกับ บักย่อเนาะครับแต่ว่าบ่แม่นเด้ครับแล้วก็ดอกมันสิ อ่าคล้ายๆกับดอกไม้ อ่าทางภาคเหนือครับสิคล้ายๆดอกลำโพงนะครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดได้ไป อ่าหลงกินเข้าไปแล้วก็สิเป็นบ้าเป็นบอไปวันต่อไป อันนี้ อ่าสำหรับผลไม้ชนิดนี้มีอีหลีครับพี่น้องซึ่งโตกับผมเองผู้นำเสนอคลิปก็เคยได้ เห็นได้ประสบพบเจอผู้ที่ ได้หลงรับประทานหรือว่าหลงกิน ผลไม้ชนิดนี้เข้าไปครับเหตุให้เป็นบ้าเป็นบอไป ช่วงระยะหนึ่งนะครับ หลังจากที่เกิดโรคฮาโรคระบาดครับพี่น้องก็เฮ็ดให้ ผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมากก็จังได้อพยพแตกบ้านนะครับ จากทางบ้าน โนนเก่าป่าม่วงนะครับหรือที่ ตั้งวัดทิตวิริยาวนารามปัจจุบันนี่แหละครับ แล้วก็ได้กระจัดกระจาย กันไปอยู่ตามหมู่บ้านต่างๆนะครับคือบ้านจังหารแน่บ้านเล่างิ้วบ้านหนองเข็ง บ้านล้อมค้อม กลุ่มที่อพยพไปอยู่ที่บ้านจังหารก็มีการนำโดย พ่อปู่ไก่แก้วนะครับเพิ่นได้มาตั้งบ้านเฮือนอยู่อาศัยทางด้านที่วันทางด้านทิศตะวันออกของบ้านจังหารในปัจจุบันนี่แหละครับ ครับ ต่อมากะบ้านเมืองก็ได้ขยับขยาย ขึ้นมาเรื่อยๆ ก็จังได้ มีการ ขอและกะ จัดตั้งขึ้นเป็นอำเภอจังหารในปัจจุบันนี่แหละครับพี่น้อง ครับอำเภอจังหารกะ ถือว่าเป็นอำเภอที่อยู่ ระหว่าง เส้นทางร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง ก็เรียกว่าเป็นอำเภอที่ พัฒนาจากหมู่บ้าน ขึ้นมาเป็นกิ่งมาเป็นอำเภอ นะครับผ่านระยะเวลามาก็รวมสามสิบกว่าปี นะครับ ครับพี่น้องได้พามาทำความรู้จักกับอำเภอจังหารแล้วก็สิได้ ลาพี่ลาน้อง นะครับไว้พ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ